สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ วันนี้เราจะพูดถึงเกมของโจรสลัดนะครับ เดวี่แบ็คไฟ ฮะ เราได้เห็นเกม เดวี่แบ็คไฟ ก็ในตอนที่กลุ่มของโจรสลัดหมวกฟางนี่ครับรับคำท้าของกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ครับ ก็ได้มีการแข่งขันเกมกันทั้งหมด สาม เกมนะครับ เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อกัปตันของกลุ่มโจรสลัดของทั้งสองฝ่ายนะครับ ยอมรับกันนะครับว่าจะแข่งกันนะฮะ แล้วก็ทั้งคู่ก็จะทำการยิงปืนขึ้นฟ้ากันนะครับ เพื่อเป็นการ confirm ว่าโอเคนะฉันแบบว่าจะแข่งเกม เดวี่แบ็คไฟ แล้วนะอะไรอย่างนี้นะฮะ จากปากคำของโรบินนะครับ บอกว่าเกม เดวี่แบ็คไฟ นะครับถือกำเนิดขึ้นที่เกาะโจรสลัดดินแดนสวรรค์ของโจรสลัดครับที่ว่ากันว่าอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในทะเลนะฮะซึ่งเกม เดวี่แบ็คไฟ นะครับเป็นเกมที่มีไว้เพื่อช่วงชิงเรือที่ดีกว่ามาเป็นของตัวเองครับรวมถึงการช่วงชิงตัวของโจรสลัดอีกฝ่ายหนึ่งช่วงชิงลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดอีกฝ่ายหนึ่งที่เราถูกใจนะครับเอามาเป็นของตัวเองครับหรือแม้แต่ผู้ชนะของเกมนี้ครับก็จะสามารถชิงได้แม้แต่กระทั่งสัญลักษณ์ของเรือครับก็คือธงของเรือโจรสลัดเนี่ยครับซึ่งธงของเรือโจรสลัดเนี่ยครับก็เป็นเปรียบเสมือนศักดิ์ศรีของกลุ่มตัวเองนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชนะเกมนี้ได้ครับก็ทำให้กลุ่มของโจรสลัดตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากมายครับแต่ถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้ให้กับการแข่งขันของเกมแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยครับเพราะมีโอกาสที่จะเสียลูกเรือนะครับเสียสมาชิกคนในกลุ่มครับรวมถึงเสียธงโจรสลัดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของกลุ่มตัวเองไปด้วยนะฮะสำหรับการแข่งขัน เดวี่แบ็คไฟ นะครับทุกๆ ครั้งที่จบหนึ่งเกมครับผู้ชนะจะสามารถชิงลูกเรือของอีกฝ่ายที่ตนชอบเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของตัวเองได้ครับและลูกเรือที่ถูกชิงมาเนี่ยก็จะต้องยอมรับเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์ต่อกัปตันคนใหม่ทันทีด้วยนะครับและต้องกล่าวสาบานต่อเดวิดโจนโจรสลัดแห่งลุ่มทะเลลึกด้วยนะฮะถือว่าเป็นการชิงตัวที่โหดมากเลยนะฮะก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขันครับก็จะมีการประกาศกฎสำหรับผู้แพ้สามข้อนะครับซึ่งกฎข้อหนึ่งครับได้กล่าวไว้ว่าทั้งพวกพ้องธงโจรสลัดและของทุกอย่างที่ถูกชิงไปด้วยเกม เดวี่แบ็คไฟ นี่ครับจะไม่มีสิทธิ์ทวงกลับคืนนะครับส่วนกฎข้อที่สองครับได้กล่าวไว้ว่าคนที่ถูกผู้ชนะนั้นเลือกตัวไปเนี่ยจะต้องสาบานว่าจะซื่อสัตย์ต่อกัปตันคนใหม่ทันทีเลยนะครับส่วนกฎข้อที่สามครับกล่าวไว้ว่าธงที่ถูกชิงไปแล้วจะไม่สามารถนำมาใช้การได้อีกต่อไปครับซึ่งกฎแต่ละข้อนี่โหดๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะและนี่คือกฎสามข้อครับและถ้าเกิดว่าผู้แพ้นั้นไม่ยอมรักษากฎตามนี้ครับก็จะถือว่าเป็นความอับอายของโจรสลัดครับและจะถูกจับบูชายัญต่อล็อกเกอร์ของเดวิดโจนนะครับและกัปตันของทั้งสองฝ่ายครับก็จะต้องสาบานด้วยนะครับว่าจะต้องยอมรับแล้วก็ยินยอมไปตามกฎดังนี้ฮะและก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ครับตามกฎเลยนะครับก็จะต้องทำการโยนเหรียญสามเหรียญเป็นการรายงานต่อเดวิดโจนก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะสามารถทำการต่อสู้กันได้แล้วครับและกฎในการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ถูกกำหนดไว้ว่าคนที่จะต้องแข่งขันเนี่ยจะต้องมีไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนนะครับสำหรับเล่นเกมสามเกมครับและคนหนึ่งคนก็จะสามารถลงแข่งขันได้เพียงหนึ่งครั้งครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วนะฮะ และในที่สุดครับกลุ่มหมวกฟางก็ได้ทำการกำหนดตัวผู้เล่นในแต่ละนัดแต่ละศึกได้เรียบร้อยแล้วครับในศึกแรกครับเป็นการแข่งขัน Donut Race ครับก็จะมีผู้เข้าแข่งขันครับอุซปนามิแล้วก็โรบินครับศึกนัดที่สองครับศึกคล็อกกี้ลิงครับก็จะมีสองคู่หูนะครับจะเรียกว่าคู่หูได้ไหมก็ไม่แน่ใจนะเป็นสองคู่กัดดีกว่านะครับก็มีซันจิครับมีโซโลรวมถึงชอปเปอร์ด้วยนะครับศึกนัดที่สามครับเป็นการต่อสู้ระหว่างกัปตันกัปตันนะฮะต่อสู้กันครับเป็นศึกในการต่อสู้แบบ combat นะฮะแบบฟัดกันเลยนะฮะผู้เข้าแข่งขันก็แน่นอนครับว่าเป็นกัปตันลูฟี่ครับที่ต้องเผชิญหน้ากับกัปตันฟ็อกซี่นะครับหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไอหัวแฉกก็ได้นะครับก็เป็นฉายาที่ลูฟี่เรียกฟ็อกซี่นะครับถือว่าลูฟี่ เรียกเขาได้น่ารักมากเลยนะหัวแฉกนะขอเริ่มที่การแข่งขันนัดแรกกันเลยครับการแข่งขันนัดแรกเนี่ยก็คือการแข่งขัน Donut Race ครับก็จะเป็นการแข่งขันแข่งเรือรอบเกาะหนึ่งรอบนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเรือครับก็จะประกอบไปด้วยถังเปล่าสามถังครับไม้พายสองอันนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเรือนะถ้าเกิดว่าใครใช้นอกเหนือจากนี้ก็จะถูกปรับแพ้ฟาวไปนะครับส่วนเรือของทั้งอูซปนามิแล้วก็โรบินเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับดูไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะแต่ทางฝั่งกลุ่มของฟ็อกซี่ครับก็มีทั้งมนุษย์เงือกนะครับมีปลาฉลามดาวด้วยนะฮะ แล้วก็พอเช่จังนะครับดูก็รู้นะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะและในการแข่งขันเรือครับคือไม่ใช่ว่าจะแข่งเรื่องความเร็วอะไรกันอย่างเดียวนะครับมันเป็นการแข่งขันของโจรสลัดครับเรื่องการต่อสู้เนี่ยต้องมีด้วยอยู่แล้วนะครับรวมถึงการที่คนที่ไม่ได้แข่งเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือคนที่แข่งอยู่ในรูปแบบต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับและทางฝ่ายผู้เข้าแข่งขันเองนะครับก็พยายามที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ซึ่งกันและกันด้วยครับพยายามที่จะแย่งชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างใหญ่หลวงเลยฮะส่วนทางด้านกัปตันฟ็อกซี่ครับก็ได้มีการวางกลยุทธ์ต่างๆครับโดยการวางป้ายนะครับบอกให้พวกนามิเนี่ยไปผิดทางครับรวมถึงทำเส้นชัยปลอมนะ รวมถึงการแกล้งที่จะเป็นป้าแก่นะครับที่แบบว่าพังงาบพังงาบอยู่นะครับแล้วก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกนามิโรบินอุซปนะครับแต่ว่าเขาไม่หลงกลกันเลยนะครับคือมันเป็นแผนการที่แบบติงตองมากเลยนะแต่ในขณะเดียวกันครับทางด้านพอเช่จังครับดันทะลึ่งหลงกลกับกับดักเส้นชัยปลอมซะอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ค่อนข้างที่จะเซ่อซ่าอยู่พอสมควรเลยครับก็ติงตองด้วยกันทั้งกัปตันเรือแล้วก็ลูกเรือนะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับผมก็เป็นฝ่ายพอเช่จางนะครับที่ชนะไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวฟ็อกซี่นะครับใช้ลำแสงเอื่อยเฉื่อยนะฮะไปโจมตีใส่เรือของอุซปนะครับก็ทำให้เรือนั้นเอื่อยเฉื่อยแบบว่าเคลื่อนตัวช้าสุดๆนะครับก็ทำให้พวกพอเช่จังนะครับชนะไปในที่สุดนะและเมื่อผลออกมาว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยแพ้ไปในนัดแรกครับก็ต้องถูกชิงลูกเรือไปหนึ่งคนนะครับซึ่งคนที่ถูกเลือกไปเนี่ยนั่นก็คือ ชอปเปอร์คุงนั่นเองครับถูกเลือกให้ไปอยู่กับกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเต็มใจก็ตามทีนะฮะชอปเปอร์นี่ถึงกับร้องห่มร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะฮะเข้าสู่การแข่งขันเกมที่สองนะครับซึ่งเกมที่สองก็คือเกม Clocky Ring นะฮะซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะต้องมีทั้งซันจิโซโลแล้วก็ชอปเปอร์เป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยชอปเปอร์ถูกดึงตัวไปอยู่กับกลุ่มฟ็อกซี่แล้วนะครับเท่ากับว่าผู้เข้าแข่งขันก็จะลดลงนะครับเหลือเพียงแค่โซโลกับซันจิเท่านั้นเองนะครับก็เสียเปรียบอีกแล้วนะฮะส่วนทางด้านผู้เข้าแข่งขันของกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ครับก็มีด้วยกันสามคนครับคนที่นำหน้าสุดตัวเล็กสุดนะครับนั่นก็คือมนุษย์ประหลาดฮัมเบิร์ดนะครับคือหน้ามันคล้ายๆลิงคล้ายๆคิงคองหรืออูรังตุงตังอะไรก็ไม่รู้มันนะเรียกยากเหมือนกันครับส่วนคนต่อมาครับคนกลางนะครับชื่อว่าพิทครุฑนะครับมีฉายาว่า Tackle Machine นะฉายาน่ากลัวมากนะแล้วก็คนสุดท้ายครับตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับเขามีชื่อว่าบิ๊กแพนครับเป็นมนุษย์เยือกผสมกับคนยักษ์นะฮะการแข่งขันเกมครั้งนี้ครับก็จะให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายเนี่ยครับเป็นคนเก็บบอลเอาไว้นะครับซึ่งคนที่เก็บบอลเอาไว้เนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็น ball man ครับและกติกาในการแข่งขันก็คือถ้าใครนำ ball man ของอีกฝ่ายยัดใส่ห่วงของอีกฝ่ายได้ก่อนนะครับก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะไปนะฮะตัดสินแพ้ชนะด้วยการทำสกอร์เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะอารมณ์เหมือนกับประมาณว่าใช้กฎ golden goal ในการแข่งขันฟุตบอลนะครับใครทำประตูได้ก่อนในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ชนะไปอะไรอย่างนั้นเลยนะและแล้วการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นครับฝ่ายหมวกฟางนะครับที่ซันจิจับคู่กับโซโลที่บอกตรงๆครับว่าเหนื่อยใจแล้วก็หนักใจกับคู่นี้มากครับยังไม่ทันจะแข่งก็ทะเลาะกันแล้วนะแล้วไปสู้กับคู่ต่อสู้สามคนนี่ครับคือสามคนนี้ก็แบบว่าโหดๆแล้วก็เก่งๆในเรื่องของคล็อกกี้ลิงนะครับคือได้เปรียบในการแข่งขันลักษณะนี้อยู่แล้วครับส่วนทางด้านซันจิกับโซโลครับไม่ได้มีความสามัคคีอะไรกันเลยนะครับโดนเล่นงานซะแบบยับเยินเหมือนกันนะความเสียเปรียบของทั้งซันจิแล้วก็โซโลเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับใช้อาวุธในการต่อสู้ครับแต่ว่ากรรมการก็ไม่เป่าฟาวหรืออะไรเลยนะครับอย่างกับว่าซื้อตัวกรรมการไปแล้วนะครับเหมือนแมนยูเป๊ะเลยนะชอบซื้อตัวกรรมการทุยไม่ใช่นะ จนซันจิเนี่ยครับทนไม่ไหวไปเล่นงานกรรมการไปหนึ่งดอนนะครับทำให้ตัวซันจิเองนี่ฮะโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับสถานการณ์เริ่มที่จะเลวร้ายลงไปทุกทีนะครับเพราะว่าซันจิกับโซโลนี่เสียเปรียบสุดๆครับจนสุดท้ายครับสองคนนี้ต้องขอที่จะร่วมมือกันสักสิบวินะครับเพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ครับและสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะร่วมมือกันปุ๊บครับชนะปั๊บทันทีเลยนะฮะและเมื่อชนะครับก็จะสามารถชิงลูกเรือของอีกฝ่ายหนึ่งมาได้นะครับแน่นอนครับว่าในการเลือกนะฮะลูฟี่เนี่ยต้องการที่จะเลือกชอปเปอร์กลับมาเป็นฝ่ายของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่ลูฟี่จะเลือกครับนามิได้เสนอไอเดียสุดเจ๋งนะครับว่าในรอบต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นลูฟี่นะครับที่จะต้องต่อสู้กับไอหัวแฉกหรือว่าฟ็อกซี่นะครับเพราะฉะนั้นนามิได้เสนอไอเดียว่า ถ้าอย่างนั้นเลือกฟ็อกซี่มาเป็นพวกไปเลยนะเพราะถ้าฟ็อกซี่ได้มาเป็นพวกเดียวกับกลุ่มหมวกฟางครับในรอบต่อไปเนี่ยลูฟี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งแล้วครับก็จะได้ชนะไปฟรีๆแล้วก็จะสามารถดึงตัวชอปเปอร์กลับมาได้อีกด้วยครับเท่ากับว่าเกมนั้นจบไปโดยปริยายนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าไอเดียนี้เนี่ยมันจะโฉดโหดสัตว์รัสเซียไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยจะมีคนยอมรับสักเท่าไหร่ครับและอีกอย่างหนึ่งครับโรบินก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะนามิแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยกลุ่มของหมวกฟางก็จะได้ฟ็อกซี่นั้นมาเป็นพวกนะครับก็สรุปได้ว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นไม่ต้องการฟ็อกซี่มาเป็นพวกนะครับก็เลยไม่มีใครเอาฟ็อกซี่แล้วก็การที่จะเลือกฟ็อกซี่มาเป็นพวกก็เลยถูกยกเลิกไปนะครับเลือกชอปเปอร์กลับมาดีๆดีกว่านะฮะเข้าสู่การแข่งขันครั้งสุดท้ายครับการแข่งขันเกมที่สามครับเป็นการแข่งขันแบบ combat ครับซึ่งลูฟี่จะต้องต่อสู้กับฟ็อกซี่ครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยฟ็อกซี่มีความมั่นใจมากครับบอกว่าแกน่ะไม่มีทางชนะฉันในเกมนี้ได้แน่นอนเพราะว่าการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันต่างจากเกมรู้ไว้ซะนะฮะดีกรีของฟ็อกซี่ครับลงแข่งขันเกม combat ทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบ ครั้งชนะ เก้าร้อยยี่สิบ ครั้งครับอัตราการชนะนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่รู้จะเก่งมาจากโลกฟ้าไหนกันแน่นะส่วนทางด้านลูฟี่ครับค่าหัว หนึ่งร้อย ล้านเบลีครับแข่งครั้งแรกครับสถิตินะครับชนะศูนย์แพ้ศูนย์เสมอศูนย์นะแล้วผมจะบอกเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> การแข่งขัน combat ของลูฟี่นะครับก็มีอุซบนั้นเป็นพี่เลี้ยงนะครับและอุซบก็ได้จัดการให้ลูฟี่นั้นใส่ทรงผมทรง afro นะครับโดยเหตุผลที่อุซบนั้นให้ลูฟี่ใส่ทรงผมทรง afro นะครับอุซบได้ให้เหตุผลไว้ว่า ทรงผมสไตล์นี้เนี่ยจะเรียกความดิบในตัวลูกผู้ชายให้ตื่นขึ้นมา คนมักจะพูดกันว่าแชมเปี้ยนชอบทำผมทรงยิปปี้หรือว่าทรงยิปปี้ทำให้เป็นแชมเปี้ยนกันแน่แม้แต่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยถ้านายใส่ผมทรงยิปปี้นี่แหละก็พลังหมัดของนายจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยลูฟี่เชื่อฉันเถอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอุซบมันไปเอาทฤษฎีนี้มาจากไหนนะครับใส่ทรงผมทรง afro แล้วหมัดจะหนักขึ้นนะ <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยนะและเมื่อเริ่มการแข่งขันครับก็ดูเหมือนว่าฟ็อกซี่นะครับจะกุมความได้เปรียบไว้พอสมควรนะครับเพราะสถานที่ในการสู้เนี่ยก็อยู่ในเรือของฟ็อกซี่เองครับซึ่งฟ็อกซี่ก็รู้ทุกซอกทุกมุมดีอยู่แล้วนะครับแถมเรื่องความสามารถของฟ็อกซี่ครับคือฟ็อกซี่เนี่ยมันเป็นผู้ใช้ผลปีศาจนะครับมีพลังเอื่อยเฉื่อยนะครับยิงลำแสงเอื่อยเฉื่อยใส่อะไรก็ตามนะครับใส่คนใส่วัตถุเนี่ยจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นนะครับเคลื่อนไหวช้าไปประมาณ สามสิบ วิครับพอพ้น สามสิบ วิไปแล้วครับถึงจะมีความเร็วกลับมาสภาพตามเดิมนะครับและฟ็อกซี่นะครับก็ใส่นวมนะที่เป็นลักษณะของหนามครับที่เอาไว้ใช้สำหรับโจมตีลูฟี่ที่เป็นมนุษย์ยางโดยเฉพาะด้วยนะฮะฟ็อกซี่ที่มีความได้เปรียบครับทั้งสถานที่แล้วก็เรื่องความสามารถของผลปีศาจนะครับก็อัดลูฟี่แบบอัดเอาอัดเอานะใส่ยับเลยนะส่วนลูฟี่ในตอนนี้ครับสภาพก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกระสอบทรายเลยนะครับโดนอัดยับครับลูฟี่นี่ล้มแล้วล้มอีกครับสภาพดูไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งนะครับโดยที่ลูฟี่สามารถลุกขึ้นมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับมีความเชื่อกันว่าน่าจะเป็นพลังมาจากทรงผม afro ของลูฟี่นะครับซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะ การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปนะครับแลกหมัดกันแบบยับเยินครับและสุดท้ายครับก็เป็นฝ่ายลูฟี่นะครับที่ได้รับชัยชนะไปครับปิดฉากด้วยการใช้ท่าหมัดลูกตุ้มยางยืดนะครับซัดฟ็อกซี่ซัดกระเด็นไปตกออกนอกเรือนะครับก็เป็นฝ่ายลูฟี่นะที่ชนะไปนะครับแบบหืดจับกันเลยทีเดียวนะและแน่นอนครับว่าเมื่อลูฟี่ชนะแล้วครับก็จะสามารถชิงลูกเรือของฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะแต่ว่าลูฟี่ครั้งนี้ครับไม่ชิงลูกเรือนะครับเลือกที่จะชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่มาแทนนะแต่ลูฟี่ก็ใจดีนะบอกว่าเอามาแค่สัญลักษณ์ก็พอนะครับไม่เอาธงนะเพราะถ้าเกิดเอาธงมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวฟ็อกซี่จะออกเรือไม่ได้นะครับเดินทะเลไม่ได้ก็ จัดการนะครับเอาสัญลักษณ์มาแล้วก็วาดสัญลักษณ์ให้ใหม่ครับซึ่งดูแล้วสัญลักษณ์นี่คือแบบทุเรศทุลังมากนะ หมดสภาพของโจรสลัดเลยนะครับคือสภาพอย่างนี้นี่ไม่ได้เป็นโจรสลัดแล้วนะครับเป็นแบบว่า กลุ่มผู้ลุกลานนะครับอนุบาลหมีน้อยนะครับน่ารักมากนะธงเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน เดวี่แบ็คไฟท์ นะครับเป็นการแข่งขันที่ทั้งมันทั้งสนุกทั้งน่ารักคิคุอาโนเนะเลยนะเอาละครับก่อนไปที่ช่วงต่อไปครับดูสติกเกอร์ไลน์น้องแก้มป่องจอมป่วนนะครับสติกเกอร์ไลน์สำหรับผู้ที่แกร่งจริงเท่านั้นนะครับถึงจะกล้าโหลดนะถ้าใครไม่แกร่งพอนะครับอย่าโหลดนะฮะเพราะว่ามันต้องแกร่งจริงๆเท่านั้นนะถึงจะโหลดได้นะสำหรับสติกเกอร์ไลน์อันนี้ฮะเอาละครับไปที่ช่วงต่อไปครับถามดีๆตอบกวนๆครับเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์แรกนี่ก็มายาวเลยนะฮะเขาบอกว่ากลุ่มหมวกฟางแต่ละคนเนี่ยแบบดูบางคนไม่ค่อยจะทำหน้าที่เลยอ่ะกัปตันไม่ค่อยจะสั่งลูกน้องนะครับยกเว้นตอนจริงจังและตอนเรื่องไร้สาระนักดาบที่มักจะหลงทิศหลงทางจนพลาดการต่อสู้บ้างบางครั้งนักซุ่มยิงที่เฮฮาสร้างสีสันตบมุกให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็กุ๊กที่ดันเก่งพอๆกับหน่วยนักสู้ต้นหนเรือที่เหมือนโจรสายซับจอมเวทครับหมอที่รับหน้าที่หน่วยต่อสู้หลายครั้งนะนักโบราณคดีที่แลดูเหมือนกับนักสืบมากกว่าช่างซ่อมเรือที่เน้นทำลายมากกว่าซ่อมซะอีกนักดนตรีผู้ที่ต่อสู้ได้อย่างผิดบทบาทแต่แบบนี้ก็สนุกแล้วก็มีสีสันดีจริงๆและการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็อย่างที่คอมเมนต์นี้พูดมานะครับคือตรงหมดเลยนะครับตามตำแหน่งแต่ละคนนี่คือแบบ <laughs> นักซุ่มยิงเอ่ยแบบต้นหนเรืออะไรเอ่ยนี่คือ พอเอาเข้าจริงๆนี่คือแบบเป็นสายฮามั่งเป็นสายต่อสู้อะไรมั่งก็หน้าที่ตัวเองนี่คือแบบว่าคือดูๆไปแล้วเนี่ยก็ลืมไปเหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยครับมีหน้าที่ของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเออผมจะถามว่าคณะปฏิวัติหน่วยที่หนึ่งคือใครแน่ครับบางทฤษฎีว่าคูซานบางทฤษฎีว่าคุยนะตอบผมหน่อยนะครับนะครับถ้าให้ผมตอบนะครับผมก็ตอบว่าไม่น่าจะใช่สองคนนี้นะครับคุยนะนี่คือน่าจะตัดไปได้เลยครับคือตายไปนานแล้วนะส่วน คุซันหรือ อาร์ โอ คีนี่ก็ไม่น่าจะใช่อยู่ดีนะครับผมตอบนะครับ ในความคิดของผมนะไม่ใช่สองคนนี้แน่นอนนะเออคือคำว่าทฤษฎีเนี่ยคือทฤษฎีก็คือทฤษฎีมันเป็นแนวคิดหรือว่าการคาดเดาหรืออะไรก็ตามแต่นั่นแหละคือก็ดูไปขำๆนะอย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นจริงเป็นจังเออนะฮะก็ถ้าจะให้ชัวร์นะครับก็ต้องรอเนื้อหาทางการ์ตูนมังงะออกมานะครับก็จะชัวร์ที่สุดนั่นแหละนะฮะถ้าลูฟี่สู้กับซันจิใครจะชนะหรอคะนะครับก็ต้องเป็นลูฟี่อยู่แล้วแน่นอนนะครับสังเกตได้ง่ายครับมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ลูฟี่เนี่ยปะทะกับซันจินะซึ่งซันจินี่คือแบบเตะเอาเตะเอานะครับแล้วก็แบบใช้ท่าหนักด้วยอ่ะใช้ท่าใหญ่ด้วยนะลูฟี่ก็บอกกับซันจิเลยนะครับว่าไอการโจมตีแบบนั้นเนี่ยมันทำอะไร กับลูฟี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งซันจิเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะครับคือความแข็งแกร่งของของลูฟี่นะตอนนี้อ่ะมันเท่ากับปีศาจจริงๆนะฮะต่อสู้กันไปก็ลูฟี่นะครับชนะซันจิแน่นอนนะตอนนี้นะพี่คิดว่าโซโลตอนนี้จะเป็นไงบ้างหายไปนานเลยนะครับโซโลตอนนี้ก็น่าจะเดินทางไปที่วาโนะคุนินะครับก็เดาได้แค่นั้นนะฮะไม่รู้ว่าถึงแล้วหรือยังหรือว่าอยู่ในช่วงเดินทางหรือว่าอะไรยังไงนะฮะก็รอดูกันตอนต่อไปนะครับว่าในตอนต่อไปนะครับโซโลนะครับที่จะเดินทางไปที่วาโนะคุนินะครับจะได้ฉายแสงอะไรเหมือนกับซันจิมากน้อยสักแค่ไหนนะผมคิดว่าด็อกเตอร์เรนูที่อยู่กับชอปเปอร์ผมคิดว่าเธอต้องรู้เรื่องร้อยปีแห่งความหลังนะครับเพราะเธอมีอายุร้อยกว่าปีแน่นะครับอ่าอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอ่าไอ้ร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันต้องย้อนไปแบบเจ็ดแปดร้อยปีเก้าร้อยปีที่แล้วนะครับซึ่งเมื่อในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีหนึ่งร้อยปีที่ถูกลบหายไปจากประวัติศาสตร์นะครับซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ยได้ถูกบันทึกลงมาในโพเนกีฟนะครับมันไม่ใช่แบบร้อยปีที่ผ่านมานะมันคือร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเมื่อประมาณผมจำไม่ได้มันแปดร้อยปีหรือเจ็ดร้อยปีหรือเก้าร้อยปีที่แล้วนะฮะคนละอันกันนะครับเออนะเพราะฉะนั้นคุณป้าดรเรนูไม่มีทางรู้แน่นอนนะฮะคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าพี่ต้อมครับผมรักช่องนี้มากอยากให้แม่ไปขอนะครับเอาให้แม่มาขอเลยนะครับแล้วดันทะลึ่งทักผิดคนด้วยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นขอใจให้พี่ต้อมทำช่องดีแบบนี้ต่อไปอย่าไปสนใจให้กับคนที่เขาไม่ชอบพี่เพราะผมเองติดตาม อยู่ตลอดรักช่องที่มากครับผมนะฮะโอ้เขียนก็เขียนผิดนะ <laughs> รักคนทำด้วยไม่ใช่เกณฑ์นะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พี่ต้อมให้ดูเพลินมากครับเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปพักผ่อนเยอะๆนะครับพี่ต้อมจะได้ไม่ป่วยบ่อยสู้ๆนะครับ I love you channel you นะครับ I love เออพูดผิดอีกแล้ว I love channel you นะครับก็มีคนมาบอกนะครับแห่คนละช่องนะฮะคือคนละช่องนะครับน้องครับแล้วแบบพิมพ์มาซะยืดยาวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับไม่รู้ว่าแบบจงใจพิมพ์หรือเป็นมุกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะเออคุณดราก้อนสเลเยอร์นะครับแม็กนะฮะชื่อก็ไปนู่นเลยนะครับการ์ตูนเรื่องแฟรี่เทลอีกนะครับมาเม้นผิดช่องอีกนะ อะไรของมนุษย์คนนี้ก็ไม่รู้นะคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าบาร์กี้ได้ไปลาฟเทลไหมครับไม่ได้ไปนะครับบาร์กี้ตอนอยู่กับกลุ่มโรเจอร์เนี่ยเป็นแค่เด็กฝึกหัดนะรวมถึงแชงคูดด้วยนะแชงคูดก็ไม่ได้ไปนะครับโอเคนะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปคลิปนี้ครับรวมถึงช่วงสุดท้ายด้วยถามดีๆตอบกวนๆนะฮะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับอย่าลืมกด Subscribe กดสั่นระฆังด้วยนะครับสวัสดีครับ